ดีทุกคนวันนี้นะคะเราจะไปจะไปที่คลองเราจะไปเล่นน้ำคลองกัน และดูกาซังจะกระโดดกบนะ น้องๆรู้จักกบไหมกบที่มันกระโดดเหมือนตะปบตะปบอ่ะเอออันนี้คือจะให้ดูบรรยากาศนะคะ
바람이 불어온 그 밤에 잊고지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠 든 널
ทุกคนแล้ววันนี้เราก็มีสมาชิกมาเพิ่มทาราแรนแทนแท
내 안에 담 아 두 고 있어.
น กาตี้ค่ะวันนี้ยังไม่ได้ไปโรงเรียนนะวันนี้
วันนี้ไป
เดี๋ยวเราจะ เดินไปทะเลไอ้เบิร์ดเอ้ยไม่ใช่ทะเลดิเราจะเดินไปคลองกันนะ
ครึ่งวัน
ทุกคนเรามาถึงคลองแล้วนี่น้ำคลองแต่ว่าน้ำไม่ค่อยมีอ่ะน้ำแบบ ขุ่นด้วยเออเมื่อวานฝนตกมั้งน้ำมันก็เลยขุ่น
สียางที่มาให้เล็กนู
ตรงไหน
ฝั่งนู้นมันจะมี
เดี๋ยวเราจะปูปูเสือตรงนี้เดี๋ยวเราจะมานั่งกันตรงนี้นะ
อีกฝั่งนึงมีไม่ใช่เหรอไอ้หน่อยจังเลย
ทุกคนได้แล้วค่ะก๋วยเตี๋ยว นี่ก๋วยเตี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวมันหกอ่ะอุ้ยจะโทรไงอ่ะ ให้หนูถ่ายไหม ไม่เป็นไรตั้งกล้องก็ได้ นี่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  แต่ว่า นี่ค่ะโอเคเห็นปะ อืมก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ มะนาว ไม่เห็นมีมะนาว มีดิทำไมต้องใส่มะนาวก๋วยเตี๋ยวอ่ะกินกับมือไม่ได้ทุกคนต้องกินกับช้อน หนูจะดูแหละแต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยไอ้นั้นเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีรสชาติเลยว่าสตออ่ะ อืม กินได้ได้ป่ะ ได้ รอแป๊บนึง มันเป็นน้อยจัง เผ็ดมากอ่ะ เอาเยอะมากเลยไอ้เผ็ดมาก ขอพี่ด้วยได้ป่ะเนี่ยทำไมช้าจัง มันช้าจัง ยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
바람이 불어온 그 밤에 잊고지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨
ไปทุกคนเราจะลงจะลงน้ำกันนะ อุ้ย
เสียวเท้า เฮ้ย เสียวเท้า
อืมน้ำมันก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบเชี่ยวนะน้ำมันไม่ได้เชี่ยวที อันทุกคนสรุปแล้วตอนนี้คือเราเราลงน้ำกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็
เราเปียก
เปียกหมดแล้วแม่ บาซอค่ะ
แต่ ยังไม่เปียกไม่อยากลงน้ำ
พี่เขาไม่เล่น โอเค อีกรอบนึงนะ ดูนะ ดูดูนะหนึ่งสองสาม โอ้
เอ้ยลอยเรือเลย
ยอุ้ย อันนี้คือน้ำมันมันตื้นมากเลย
ไม่ถ่ายหนูด้วยอ่ะดิ
เอ อ จะดูจะถ่ายออกมาหนึ่งสองสามมันไม่ลอยน้ำหรอกมันวนอยู่ตรงนี้อะทุกคน เออเดี๋ยวให้ดูนะว่าขาอยู่ไง ดูนะทุกคน
ไม่ลอยเรือแต่ว่าหนูอยาก
ไหนไหน เนี่ยคือตูดกาซังอะอยู่บน คือตอนนี้ตูดกาซังอยู่บนพื้นบนอะไรนะ อยู่บนทรายของ นี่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  เห็นปะเออ อยู่แบบนี้เลย เพราะว่ามันตื้นมาก โอเค ไปแล้วนะทุกคน ฝากฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายแล้วพี่สาว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ทำไมตัวหนูมันจะลอยปลิวไป